สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ ในซีรีส์ต่อไปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่หลายๆครั้งทีเดียวพวกเราหลายคนได้เผชิญ เราเคยรู้สึกไหมครับว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่เรามีอยู่ เราเคยอยู่ในท่ามกลางวิกฤต ที่หนักหนาสาหัส และรู้สึกราวกับว่า สติของเรากำลังจะขาดผึงอยู่ เราเคยรู้สึกสงสัยพระเจ้า บางครั้งก็ นำไปถึงการบ่นต่อว่าพระเจ้า และการที่เราเองนั้นจะขุ่นเคืองใจกับพระเจ้าเพราะบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้ากระทำกับเราหรือเปล่า หรือบางครั้งเราอาจจะมีปัญหากับการยกโทษให้อภัยใครหรือเปล่า หรือรับการ ขออภัยหรือขอโทษจากใครหรือเปล่า บางครั้งความขมขื่นมันงอกราก จนกระทั่งชีวิตของเรานั้นไม่สามารถให้อภัยใครได้อีกแล้ว บางครั้งบางคนนะครับในหมู่ท่ามกลางพวกเราพี่น้องของเรานี่แหละครับ รู้สึกสงสารตัวเอง มาก แล้วก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจสงสารตัวเอง เป็นเวลานานหลายสัปดาห์เป็นเดือนหรือบางครั้งก็เป็นปีนานมากทีเดียวที่เราไม่ค่อยมีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า มาโบสถ์นานๆมาทีหนึ่ง แล้วก็มาด้วยความสังกตาย พี่น้องครับนี่คือสมรภูมิรบ สมรภูมิที่มีคนมากมายครับ ร่วมอยู่ในชะตาชีวิตเดียวกันนี้ ร่วม อยู่ในเรือเดียวกันนี้ แต่ด้วยความชื่นชมยินดีครับด้วยการขอบคุณพระเจ้าหลายๆคนเอาชนะความระทมความทุกข์ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องครับ ถ้าถามว่าทำไมโลกนี้พระเจ้าได้สร้างตัวหมัดตัวเห็บ ให้มันไต่ตอมสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา และเราก็ต้องพา หมาแมวของเราไปฉีดยาใช่ไหมครับสำหรับคนที่รักสัตว์ถามมานะครับ ว่า ทำไมพระเจ้าจึงสร้างตัวดูดเลือดตัวนี้ มันเกิดมาเพื่ออะไร แน่นอนครับการมีชีวิตอยู่ของพวกมันนั้นสร้างสรรค์งานต่างๆที่สำคัญในด้านความคิด เรื่องของการทดลองทดสอบ เรื่องของการผลิตและจำหน่ายยาสเปรย์แชมพูกำจัดหมัด รวมถึงยาฉีดด้วย แต่ทำไมเจ้าหมัดเจ้าเห็บพวกนี้ ถึงมาอยู่บนดวงดาวดวงนี้ที่ชื่อว่าโลกได้ล่ะครับ ทั้งที่มันก็สกปรก ทั้งที่มันน่าเกลียดเหลือเกินถ้าเรามาส่องกล้องจุลทรรศน์ดู และแถมยังเพิ่มพันธุ์เพิ่มพูนขึ้นในอัตราอย่างรวดเร็วมีลูกมีหลาน ที่ ค่อนข้างจะมากมายเหลือเกินจนกระทั่งเราแทบจะกำจัดมันไม่ไหวอีกแล้ว คำถามก็คือทำไมพระเจ้า จึงตั้งใจ สร้างเจ้าตัวดูดเลือดที่ดูเหมือนไม่จำเป็นนี้ขึ้นมา ทำไมมันมีชีวิตอยู่ มีคำตอบไหมครับ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ เราก็อาจจะสามารถในวันหนึ่งเราจะถามได้ว่า ทำไมเราถึงเจ็บปวดเหลือเกิน ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมพระเจ้าสร้างเราให้มีความเจ็บปวด ทำไมพระเจ้าสร้างความโศกเศร้าความเสียใจอย่างรุนแรง มันหมายความว่าไง มันมีความหมายอะไร แล้วชีวิตของเรานั้น มันมีความท้าทายมากมายขนาดนี้ มันมาได้ยังไง พี่น้องครับผมอยากจะตอบตรงนี้เลยครับว่า มันมาเพราะว่า มนุษย์ทำบาปครับ แท้จริงแล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา พระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมา ทุกอย่างอยู่ด้วยกันอย่างดีที่สุด มนุษย์นั้นเป็น สิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่สุดที่พระเจ้าได้ทรงสร้าง และเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เสร็จ พระเจ้าตรัสว่าดีนักดีนักแปลว่าดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นพี่น้องครับเรากำลังอยู่ในเรื่องราวของ สิ่งกระทบผลกระทบผลข้างเคียง ผลสืบเนื่องจากความบาปทั้งสิ้นหลังจากอาดัมทำบาป เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปและผลของความบาป เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพระเจ้ายุติธรรมหรือเปล่า คำตอบก็คือพระเจ้ายุติธรรมเสมอ และพระเจ้า มีความรักมั่นคงของพระองค์ในชีวิตของเราด้วย เวลาที่เราคิดถึงความเจ็บปวดนะครับ หลายๆคนก็พรรณนาว่าความเจ็บปวด ทางด้านอารมณ์เนี่ยเป็นความเจ็บปวดที่ คนที่มีความเชื่อศรัทธาในศาสนาต่างๆ เขาก็คิดอย่างเดียวกับว่ามีพระพรหรือมี blessing ซ่อนอยู่แน่นอนครับมันก็เป็นเรื่องจริง แท้จริงแล้วเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ก็คือความเจ็บปวดนี่แหละครับเพราะความเจ็บปวดนั้นพระเจ้าสร้างขึ้นมา เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ปวด ถ้าเราไม่มีคำว่า pain P A I N pain นั้น เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าตรงไหนเป็นโรค ตรงไหนเป็นแผล ตรงไหน ร้อนตรงไหนเย็น ความเจ็บปวดตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบประสาทที่บอกเราให้เราหลีกหนีห่างจากพยันตรายทั้งหลาย เช่นเดียวกันครับความเจ็บปวดมีทั้งแง่บวกและแง่ลบมีทั้งดีและไม่ดี ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับเมื่อความเจ็บปวดมาถึงเรา ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางด้านร่างกายก็ดีความเจ็บปวดทางด้านอารมณ์จิตใจก็ดี ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความไม่พึงพอใจเพราะมันคือคำว่าเจ็บหรือปวดนั่นเอง มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีครับ มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะหนี หรือเราจะสู้กับมัน ผมยกตัวอย่างความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ เช่นสามีภรรยาที่สูญเสียทารกแรกเกิด ที่พวกเขารอคอยมานาน9เดือน หลังจากที่เด็กน้อยลืมตาดูโลกได้เพียง3วัน เขาสูญเสียลูกของเขาลูกในไส้แท้ๆของเขา ความเจ็บปวดไหมครับคำตอบคือเจ็บปวดมากครับ หรือยกตัวอย่าง คนบางคนครับที่ค้นพบความจริงว่า คุณหมอวินิจฉัยโรคของเขาว่าเขาเป็นโรคกล้ามเนื้อ หมดแรงกล้ามเนื้อ ลีบ อันเนื่องจากการแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง และในที่สุดเขาจะต้องกลายเป็น คนง่อยเปลี้ยที่ไม่มีวันหาย หรือแม้กระทั่งผู้หญิงครับ ผู้หญิงหลายท่าน ที่ประสบโศกนาฏกรรม ที่อธิบายไม่ได้ ว่าจะเป็นยังไง เช่น การเป็นโรคมะเร็ง ถูกคนรักทิ้ง หรือ การอกหักนั่นเอง คนก็จะถามครับว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน Why me หรือทำไมสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคนดีๆเช่นฉัน เราจะ ตอบยังไงครับ จะตอบยังไงครับเมื่อพวกเขาถามว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหม กรุณาด้วยเถิด ช่วยฉันหน่อย ฉันไม่อยากเจ็บปวดแบบนี้อีก เพียงครับเมื่อมีคนพูดอย่างนี้กับเรา เราสัมผัสถึงความทุกข์ใจความอึดอัดใจไหมครับ สัมผัสถึง ความรู้สึก ที่ชีวิตของเขาสะดุดไหมครับ เราฟังเขาอย่างตั้งใจ และเห็นอกเห็นใจเขาหรือเปล่าครับอยากจะยกตัวอย่าง ครอบครัวหนึ่งนะครับ มีคุณผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อคุณเมนนะครับ เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ แบบเรียบๆอายุ40กว่า และก็เหน็ดเหนื่อยมาตลอดชีวิต แต่ว่ารอบนี้มาหาศิษยาภิบาล ปรากฏว่าดวงตาของเธอบวมเป่ง ดวงตาก็แดงก่ำ พอร้องไห้ครับ เวลาที่อาจารย์นั้นได้ฟัง ด้วยความตั้งใจ อาจารย์ได้สัมผัสถึงความทุกข์ใจและความอึดอัดใจ เธอเล่าอย่างตะกุกตะกัก ว่าชีวิตของเธอนั้น แท้จริงแล้วไม่เคยเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเลย ที่จะหย่าร้าง จาก ฟิลสามีของเธอ คนที่เธอแต่งงานด้วย27ปี ได้ตีจากเธอไปเมื่อเร็วๆนี้เอง มันไม่ง่ายใช่ไหมครับ และนอกจากนี้ เขาทั้งสองคนคือคุณเมนกับคุณฟิล ได้เลี้ยงดูลูกๆ3คนให้เติบโต และส่งเสียให้ลูกๆเข้าเรียนมหาวิทยาลัยสำเร็จแล้ว พวกเขาต่อสู้ด้วยกันมานาน เพื่อความฝัน ที่เขามีร่วมกันในครอบครัว ในคริสตจักรด้วย และในภารกิจต่างๆธุรกิจของเขา แต่ตอนนี้ ครอบครัวนี้แตกสลายครับ มันสลายไปจนหมดสิ้นแล้ว ความฝันทั้งหมดของเธอนั้นก็แตกสลาย เมื่อเธอพบว่าสามีเธอนั้น หนีไปมีความสุขอยู่กับหญิงสาวน่ารักคนหนึ่ง ที่อยู่อีกซีกหนึ่งของเมือง ดูประหนึ่งการจากไปของสามีเธอไม่เพียงแต่เธอไม่ได้จัดการเตรียมตัวอะไรเลยทั้งสิ้น คุณเมนภรรยาเดือดพล่านกับข้อคิดเห็น ที่มาจากเพื่อนบ้านและคนรู้จักกัน ที่ตัดพ้อต่อว่าเธอ ว่าถ้าเธอดีจริง สามีของเธอคงไม่หนีจากเธอไปหรอก พี่น้องครับ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวตัวอย่าง ในเรื่องของความแตกแยกหย่าร้าง เราไม่รู้ครับว่าใครผิดใครถูก แต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ก็คือ ร่องรอยของความเจ็บปวด ร่องรอยของการบาดเจ็บ ร่องรอยของความเครียดแค้นความโกรธ ร่องรอยของความรู้สึกไม่พอใจและโศกเศร้า คุณเมนที่เป็นภรรยานั้น คงจะถามว่าฉันผิดอะไรหรือเปล่า ฉันควรจะทำไงดี ทำไมฟิลสามีคนนี้ทิ้งฉันไปได้ยังไง ทำไมฉันจะต้องเผชิญหน้ากับอนาคตอันยุ่งเหยิงตามลำพัง ทำไมความเจ็บปวดรวดร้าวที่กัดกร่อนกัดกินชีวิตของฉัน มันทำให้ฉันไม่รู้จะทำไงได้ ไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงอีกแล้ว เธอโดดเดี่ยว เธอเหงา พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกของเรา และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราหลายๆครอบครัว มันยุติธรรมไหมครับ มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ทำไมคุณเมนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่ไปเสียแล้ว ทำไมเธอรู้สึกว่าเธอให้เวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ ให้กับสามีที่เอาใจออกห่างจากเธอ สามีที่ทรยศเธอ สามีที่หักหลังเธอ สามีที่ทิ้งเธอไป ถ้าพี่น้องเป็นพี่เลี้ยง เป็นอาจารย์ เป็นศิษยาภิบาล หรือเป็นเพื่อนๆกับคนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในชีวิต ผมขอถามว่าเราจะบอกอะไร เราจะพูดอะไร เราจะพยายามให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆของเราที่ประสบกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่า หรือเราพูดว่าพระเจ้าจะช่วยคุณนะ ทำใจดีๆไว้ เข้มแข็งกล้าหาญ พระเจ้าอยู่ข้างเรา เราก็ยกตัวอย่างชีวิตของเรา ประสบการณ์ของเรา ประสบการณ์ของใครบางคนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดในทำนองเดียวกัน แล้วหนุนใจกัน อธิษฐานเผื่อกัน แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปครับ พี่น้องครับ ในซีรีส์ต่อไปนี้ผมอยากจะเชิญชวน ให้พี่น้องได้มีโอกาสใคร่ครวญครับ ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับ เราเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า เราเคยมีความรู้สึกว่าประสบการณ์ชีวิตของเราที่รู้สึกพระเจ้าไม่ยุติธรรม หรือเราอาจจะไม่กล้าโทษพระเจ้าบอกว่ามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ทั้งอดีตปัจจุบัน และถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคตจะทำยังไงครับ อยากจะให้พี่น้องติดตามในตอนต่อๆไปนะครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ที่ ให้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้มีโอกาสเรียนรู้ และรับทราบรับรู้เกี่ยวกับ พี่น้องของข้าพงษ์ทั้งหลาย หลายหลายคนที่อยู่ภายใต้ความเจ็บป่วยเจ็บปวด ภายใต้ความโดดเดี่ยวเหงา ภายใต้ความรู้สึกถูกทอดทิ้ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา อำนวยพระพรของพระองค์ประทานกาวเล้าโลมจิตใจ และข้าพงหลายทราบดีว่าพระองค์ทรงเข้าใจข้าพงหลายทุกๆคนในทุกๆเรื่อง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ประทานกำลังใจประทานฤทธิเดช ประทานเรี่ยวแรงฝ่ายวิญญาณ ให้กับพี่น้องของข้าพงค์ที่กำลังเจ็บปวดอยู่ ที่กำลังตั้งคำถามอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคน รวมถึงพวกข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับ พี่น้องครับผมขอให้พี่น้องได้กดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วช่วยแชร์กันนะครับ เพื่อที่หลายๆคนจะได้รับพระพรเช่นเดียวกันสวัสดีครับ
ในยามข้าไร้ความหวังใจ วันหนึ่งได้พบชีวิตใหม่ โดยพระเมตตาและโดยความรัก พระคุณเลิศล้ำที่ทรงประทาน ในยามชีวิตข้าทุกข์ทน เวลาที่ข้าเสียน้ำตา พระองค์ยังทรงโอบกอดข้าไว้ ความรักพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งข้าสรรเสริญพระองค์ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชีวิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ในยามชีวิตข้าทุกข์ทน เวลาที่ข้าเสียน้ำตา พระองค์ยังทรงโอบกอดข้าไว้ ความรักพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชี วิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชีวิตเพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิตข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ถวายมอบทั้งชีวิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ให้หมดทั้งชีวิต